ใครสวย คนไหนสวยเดี๋ยวเอ้ยคนไหนสวยอุ๋งอิงอะคนสวยอุ๋งอิงคนเก่ง คนเก่งเขานอนง่ายนะ คนเก่งเขานอนง่ายนะลูกอย่างเนี้ย คนเก่งเขาบอกง่ายนะ อุ๋งอิงคนเก่งบอกง่ายนะ เอออุ๋งอิงคนเก่งบอกง่ายนะ อุ๋งอิงคนเก่ง อุ๋งอิงคนเก่งอุ้ยดูดิไหนดูดิอุ๋งอิงเก่งไหม อุ๋งอิงคนเก่งไหมคะ คนเก่งไหม ถ้าคนเก่งก็ต้องนอนนะ มันไม่ได้ร้อนแล้วลูก นั่นไงกลัวนะต้องร้อง ถ้าร้องอย่างนี้ไม่มีใครเอานะ เออ เอ๊ะ ยายดุแล้วเมื่อกี้เนี่ย ยายดุแล้ว ป๊าป๊าจัดการ ป๊าป๊าตีเลย ดื้อ ไม่นอน ง่วงก็ไม่นอน ป๊าป๊าตีเลย ให้ตีไหม ถ้าไม่อยากให้ตีก็ต้องนอนนะ หืม เออ ป๊าป๊าตีป๊าป๊าตี ดื้อ ดื้อ ขัดขืน ขัดขืน ป๊าป๊ามาตี นั่นป๊าป๊าถือไม้เรียวมาแล้ว ป๊าป๊าถือไม้เรียวมาแล้ว ถือพูดดิ ป๊าป๊าถือไม้เรียวมาแล้วป๊าป๊าถือไม้เรียวมาแล้ว ป๊าป๊าเอาไม้เรียวมาตีคนเด็กดื้อนะ
โอ้โห เนี่ย
เด็กดื้อที่ไม่นอนอ่ะ ง่วงขนาดไหนก็ไม่นอนอ่ะ ถ้าไม่นอนอ่ะเดี๋ยวนั่นตุ๊กแก ตุ๊กแกดิ ตุ๊กแกมากิน ตุ๊กแกมาร้องใกล้หูก็ตักแกตักแกเลยนะ เฮ้ย รู้ว่าเธอเก่ง เธอสู้เขาได้อ่ะ ยกไม่ต้องยกตีนใส่หรอก เออ เอานอนก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเล่นกันใหม่โอเคไหม วันนี้นอนก่อน วันนี้นอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาเล่นกับอุ๋งอิงใหม่นะ เดี๋ยวแม่ก็จะนอนเหมือนกันมามีก็จะนอนเหมือนกันมามีเอเหมือนกันนะ เอเหมือนกันเลย โอ้ยทำไงดี เอเหมือนกันเลย
เดี๋ยวนอนดู
เอเหมือนกัน เข้าใจไหมจ๊ะ อุ้ยเป็นคนเก่งเขาบอกไม่ยากหรอก ถ้าหนูเป็นคนเก่งหนูก็ต้องให้แม่บอกง่ายๆโอเคไหม หืม โอเคไหม ถ้าหนูเป็นคนเก่งอ่ะหนูต้องให้แม่บอกง่ายๆนะอุ๋งอิงบอกง่ายนะ อุ๋งอิงไม่ดื้อนะอย่างเงี้ย คือนั่นแหละ ให้คือนั่นแหละนะอุ๋งอิงนะ อุ๋งอิงคนเก่งของแม่นะ เอ้ย เอานอนนอนนอน เอาดึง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  ดึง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  เอาโอเคแม่ไม่บังคับแล้วอ่ะ อืม อืม อ่ะ มา ไม่นอนแม่ก็จะไม่บังคับละ
เขาพูดแล้วเนาะเธอ
อืม เดี๋ยวว่าแต่ถ้าเขานอนแล้วแบบว่าเขาเพิ่งตื่นเด็กน้อยนะว่าใคร มันก็ยังไม่ง่วงไง